สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนะคะทุกท่านนะคะและสวัสดีค่ะเด็กๆห้องกล้วยน้ำว้านะคะที่น่ารักทุกคนนะคะ เด็กๆนะคะได้เจอกับคุณครูนะคะทุกๆสัปดาห์นะคะเพื่อการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆที่แตกต่างกันออกไปนะคะแต่สำหรับสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่สิบสี่นะคะเรายังเรียนรู้ในเรื่องของข้าว นะคะเด็กๆนะคะ สัปดาห์นี้นะคะการเรียนรู้ในเรื่องข้าวเนี่ยเด็กๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของวัฏจักรของต้นข้าวหรือว่าการเจริญเติบโตของต้นข้าวตั้งแต่ ยังเป็นต้นกล้าจนกระทั่งถึงต้นข้าวที่ออกรวงนะคะ สิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะก็คือเรียนรู้ในเรื่องของเมล็ดข้าวนะคะหรือว่าเมล็ดพันธุ์ข้าวนะคะ เรียนรู้ในเรื่องของต้นกล้าอ่อนนะคะ ต้นกล้าแตกกอที่สำหรับปักดำนะคะแล้วก็ต้นข้าวที่ออกรวงนะคะว่าจะมีลักษณะเป็นอย่างไรนะคะสุดท้ายก็คือสิ่งที่เด็กๆจะต้องเรียนรู้ก็คือต้นข้าวที่ออกรวงพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวนะคะแล้วก็กลายมาเป็นเมล็ดข้าวนะคะนี่คือสิ่งที่เด็กๆจะได้เรียนรู้ในสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆคะการปลูกข้าวของชาวนานะคะชาวนาเนี่ยจะใช้ระยะเวลาปลูกข้าวเนี่ยค่อนข้างนานนะคะเริ่มตั้งแต่ตกกล้านะคะหรือว่าหว่านเมล็ดข้าวเนี่ยจนกระทั่งถึงต้นข้าวที่ออกรวงพร้อมเก็บเกี่ยวเราจะใช้เวลาประมาณนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบวัน นี่คือเอ่อ เวลาที่ชาวนาใช้ในการปลูกข้าวเพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์ข้าวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเมล็ดพันธุ์ข้าวนี่ก็คือ เอ่อเมล็ดข้าวเปลือกนั่นเองแต่เราคัดเลือกพันธุ์ที่ดี นะคะไม่มีเชื้อโรคไม่มีเชื้อรานะคะพร้อมที่จะเพาะปลูกนะคะแล้วก็ เป็นต้นกล้า นะคะเพราะฉะนั้นลักษณะของเมล็ดพันธุ์ข้าวเนี่ยจะต้องเติบโตไวนะคะ โดยการที่ครูได้พูดไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะว่าเราพาไปแช่น้ำนะคะพอมีรากงอกออกมาเราก็พาไปหว่านในแปลงที่เรา เตรียมไว้นะคะนี่คือการคัดเลือกเมล็ดพันธุ์ข้าวค่ะ ต่อไปนะคะในเรื่องของต้นกล้านะคะถ้าคุณครูพูดถึงต้นกล้าต้นกล้าอ่อนก็คือ ต้นข้าวนะคะที่ เจริญเติบโตออกมาจากเมล็ดข้าวเปลือกที่เราหว่านลงไปในนาใช่ไหมคะและจะมีใบงอกออกมานะคะสีเขียวๆเล็กๆนะคะและก็มีรากนะคะ ลงไปเจริญเติบโตที่ในใต้ดินจะเป็นต้นกล้าต้นเล็กๆต้นอ่อนอันนี้เราเรียกว่าต้นกล้าอ่อนค่ะรอว่าเจริญเติบโตนะคะเมื่อไหร่นะคะพร้อมที่จะเป็นต้นกล้าสำหรับปักดำได้ค่ะ ต่อไปนะคะพอต้นต้นกล้าอ่อนสีเขียวๆเล็กๆใช่ไหมคะที่มีใบงอกออกมาแล้วเนี่ยพร้อมเจริญเติบโตนะคะเป็นต้นกล้าสำหรับปักดำในขณะที่เป็นต้นกล้าสำหรับปักดำเนี่ยก็ยังเป็นสีเขียวอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ว่ามีใบออกมาหลายใบนะคะและก็จะมีลักษณะเป็นต้นเล็กๆออกมานะคะก็จะกลายเป็นกอเป็นกอข้าวอันนี้เราพร้อมสำหรับปักดำในนาข้าวแล้วนะคะ ใบข้าวก็เริ่มเติบโตเติบโตขึ้นมานะคะมีใบยาวต้นสูงมากขึ้นนะคะ พร้อมสำหรับในการปักดำหรือว่าเราจะไปดำนาแล้วนะคะอันนี้คือต้นข้าวสำหรับปักดำนะคะมีหลายๆต้นนะคะมีลักษณะเป็นกอค่ะ ทีนี้เมื่อเวลาผ่านไปนะคะเด็กๆต้นข้าวก็เจริญเติบโตนะคะมีใบยาวเรียวนะคะแล้วก็ มีต้นข้าวออกรวงนะคะลักษณะของต้นข้าวออกรวงก็คือเริ่มมีเป็นเมล็ดสีเขียวสีเขียวอ่อนนะคะออกรวงตั้งแต่ ปลายนะคะปลายรวงจนถึง ลำโคนต้นนะคะก็จะเจริญเติบโตออกมานะคะมีลักษณะ หลายๆรวงนะคะก็จะโน้มนะคะรวงนี่ก็จะจะโน้มลงมานะคะเพราะว่ามีเมล็ดนะคะ มีเมล็ดข้าวที่ค่อนข้างเยอะ นะคะ จนกระทั่งนะคะต้นข้าวเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะคะเป็นต้นข้าวที่เติบโตแล้วก็แข็งแรง นะคะเราจะเห็นชัดว่า ใบของต้นข้าวเนี่ยเริ่มจะเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองรวงข้าวนะคะถ้าสังเกตจากเมล็ดข้าวเราจะเห็นเมล็ดข้าวชัดขึ้นนะคะสีก็จะเปลี่ยนเป็นสีเหลืองเช่นเดียวกันค่ะนี่คือลักษณะของต้นข้าวที่ออกรวงนะคะลักษณะของต้นข้าวตอนนี้จะมีใบหลายๆใบนะคะมีรวงหลายๆหลายๆรวงนะคะใน ข้าวนะคะกอหนึ่งนะคะจะค่อนข้างที่จะเจริญเติบโตเต็มที่นะคะ เมื่อต้นข้าวเจริญเติบโตเต็มที่แล้วนะคะเด็กๆตอนนี้เราพร้อมที่จะเก็บเกี่ยวนะคะข้าวเติบโตแข็งแรงสมบูรณ์นะคะต้นของข้าวเริ่มกลายเป็นสีเหลืองเมล็ดข้าวที่รวงข้าวเริ่มเป็นสีเหลืองเพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปที่ทุ่งนานะคะจะมองเห็นสีเหลืองเนี่ยได้ชัดเจนมากเลยนะคะเพราะว่าข้าวพร้อมสำหรับการเก็บเกี่ยวนะคะการเก็บเกี่ยวของชาวนานะคะเก็บเกี่ยวโดยเราใช้อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ เก็บเกี่ยวข้าวก็คือใช้เคียวนะคะหรือว่า นะคะ ชาวนาที่มีนาข้าวเยอะๆนะคะในปัจจุบันนะคะเขาจะใช้รถนะคะสำหรับเก็บเกี่ยวข้าวนะคะ โดย จะได้ ข้าวที่เป็นลักษณะข้าวเปลือกนะคะแต่ในตอนแรกเนี่ยเราจะตัดออกมาเป็นต้นก่อนใช่ไหมคะมารวบรวมไว้พอเก็บเกี่ยวเสร็จในทุ่งนานะคะเราก็จะมาแปรเปลี่ยนเป็น เมล็ดข้าวนะคะโดยการที่นำข้าวไปนวดนะคะเขาเรียกว่านวดข้าวซึ่งปัจจุบันนี้จะนิยมใช้ ใช้เครื่องสำหรับนวดข้าวนะคะแล้วเราก็จะได้ข้าวที่เป็นเมล็ดเปลือกสีเหลืองออกมานะคะ อันนี้เป็นขั้นตอนของวัฏจักรการเจริญเติบโตของต้นข้าวนะคะตั้งแต่เริ่มจากการตกกล้าหรือหว่านกล้าจนกระทั่งถึงการเก็บเกี่ยวนะคะและสุดท้ายชาวนาก็ได้ข้าวเปลือกนะคะเพื่อที่จะ มาแปรรูปให้เป็นข้าวสารในต่อไปนะคะ เด็กๆหลายคนนะคะอาจจะเคยเห็นนะคะการทำนานะคะหรือว่าการปลูกข้าวของชาวนานะคะ โดยเฉพาะนะคะเด็กๆที่มีบ้านคุณปู่คุณย่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะเด็กบางทีเนี่ยเด็กๆอาจจะได้เห็นวิถีชีวิตของชาวนานะคะหรือว่าของชาวบ้านนะคะ ว่าเขามีวิธีการอย่างไรตอนนี้นะคะเด็กๆได้รู้ขั้นตอนหมดแล้วนะคะตั้งแต่การปลูกข้าวจนถึงการเก็บเกี่ยวนะคะทุกคนจะรู้ว่า ลักษณะการทำนาของชาวนาเป็นอย่างไร นะคะซึ่งต้องใช้ความอดทนมากเลยนะคะเหมือนกับเพลงของสัปดาห์ที่แล้วนะคะเพลงของสัปดาห์ที่แล้วคุณครูพูดว่าอย่างไรบ้างคะเด็กๆในเนื้อเพลงนะคะ เนื้อเพลงบอกว่าก้มก้มเงยเงยนั่นคือชาวนาใช่ไหมคะเพราะชาวนาต้องก้มลงไปเพื่อปักดำแล้วก็เงยหน้าขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะ เปลี่ยนอิริยาบถนะคะเพราะถ้าก้มลงไปดำนานานๆเนี่ยก็จะปวดหลังเพราะฉะนั้นเนื้อเพลงจะบอกว่าก้มก้มเงยเงยนั่นคือชาวนาเราจะเห็นภาพลักษณ์ของชาวนาชัดมาก เอาหลังสู้ฟ้าเอาหน้าสู้ดินเวลาก้มนะคะหลังก็จะ ขนานไปกับท้องฟ้านะคะแล้วก็หน้าก็สู้ดินก็ต้องก้มลงไปในขณะที่ปักดำนะคะปลูกข้าวเลี้ยงเราคนไทยทั่วถิ่น ได้มีข้าวกินก็เพราะชาวนา นะคะเพราะฉะนั้นเขาเปรียบเทียบชาวนาว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะคะชาวนามีคุณค่าต่อคนไทยทุกๆคนเพราะคนไทยรับประทานอาหาร นะคะข้าวเป็นหลัก นะคะเพราะฉะนั้นเวลาเด็กๆทานข้าวให้เห็นคุณค่าตรงนี้ด้วยนะคะทานข้าวให้หมดจานนะคะเพื่อเราระลึกถึงบุญคุณของชาวนาสำหรับสัปดาห์นี้นะคะเด็กๆการเรียนรู้เรื่องวัฏจักรของต้นข้าวหรือการปลูกข้าวนะคะคุณครูจบเพียงแค่นี้ก่อนและสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้าเนี่ยเรามาเรียนรู้กันในเรื่องของอาหารที่ทำจากข้าวนะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะ ครูไว้แค่นี้ก่อนนะคะและพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ